คารทูปเตมีกองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมาพลเอกสกลสัจจานิตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดร่วมกับนางจูดิตเบสเซฟคินอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเป็นประธานร่วมในการเปิดการฝึกร่วมผสมภายใต้รหัสคอบราโก 2012 ครั้งที่ 31 ที่อาคารทูปเตมีกองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมาโดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-17 กุมภาพันธ์ 2555 มีประเทศไทย สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ ญี่ปุ่น สาธารณรัฐเกาหลี อินโดนีเซีย และประเทศมาเลเซียเข้าร่วมการฝึก และจีน บรูไน และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศเฝ้าสังเกตการณ์โดยมีกำลังทหารของชาติสมาชิกทั้ง 7 ประเทศกว่า 13,180 นาย เข้าร่วมการฝึกทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศ ตลอดจนการฝึกที่กองบังคับการในหน่วยที่ตั้ง ด้านพลตรีธวัชสุขปลั่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 23 เป็นประธานเปิดการฝึกภาคสนามในการฝึกร่วมผสมคอบราโก 2012 ครั้งที่ 31 ที่ลานอเนกประสงค์กองพันทหารราบที่ 23 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพไทยและกองทัพสหรัฐอเมริกาผ่านกิจกรรมการฝึกและกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ของกำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกในทุกระดับโดยเป็นการฝึกแลกเปลี่ยนภาคพื้นดินหรือ CTX ประกอบด้วยการดำรงชีพในสนามรบการยิงปืนระยะประชิดการปฏิบัติการในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างและการฝึกพลซุ่มยิงซึ่งมีกำลังเข้ารับการฝึกจากไทย 3 กองร้อยจากอเมริกาจำนวน 3 กองร้อยครับปิดท้ายที่กรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจัดโครงการ